ส่งเสริมประเพณีขึ้นปีใหม่ประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2555 นายสุพล จุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงานส่งเสริมประเพณีขึ้นปีใหม่ ประจำปี 2556 โดยมีนายจักริด อิสโร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตอำเภอเมือง เป็นผู้กล่าวรายงาน ประเพณีขึ้นปีใหม่เป็นประเพณีอันดีงามของไทย ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานจำนวน 200,000 บาท เพื่อเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในทุกชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยสืบไป
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.